สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งสตางค์ทองแดงนะครับ สตางค์รูนะครับ เหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็คือเหรียญหนึ่งสตางค์รูทองแดงนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นี่คือเหรียญสตางค์รูที่ผมนะครับจะมาทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับจาก เอฟ ซี ในวันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับที่ผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังมีสะสมอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับถึงแม้นะครับเราจะนะครับเราจะไม่เคยได้ใช้เนื่องจากว่าเราเกิดไม่ทันนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเชื่อว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของ เอฟ ซี นะครับน่าจะเคยใช้แล้วก็ผ่านมือมาอย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี วันนี้แหละครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสตางค์รูนะครับทองแดงแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับเหรียญละนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับคมๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับสวยๆที่อาจจะเป็นเหรียญที่นะครับเก็บเก็บอย่างดีนะครับเป็นสภาพเก่าเก็บหรือเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับผมรับซื้อที่ราคานะครับ เอฟ ซี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เอฟ ซี ครับขอเป็นสภาพที่สวยๆนะครับ เอฟ ซี วิ้งวิ้งนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์รูนะครับเนื้อทองแดงนะครับถ้าใครมีนะครับก็ติดต่อหรือทักมานะครับผมจะขึ้น คิว อาร์ Code เอฟ ซี ก็นะครับเอาโทรศัพท์สแกนนะครับแล้วเราก็มาดูกันนะครับมามามาคุยกันนะครับแล้วก็มาตกลงราคากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญที่จะส่งมาขายนะครับ เอฟ ซี ก็ถ้าสภาพที่นะครับผ่านการใช้งานมานะครับ เอฟ ซี แบบที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ครับอาจจะนะครับมีสภาพสึกกร่อนนะครับไปบ้างตามกาลเวลานะครับ เอฟ ซี นะครับสึกกร่อนไปบ้างตามกาลเวลานะครับแบบนี้ครับเหรียญที่อยู่ในมือครับราคาก็จะเริ่มต้นนะครับ เอฟ ซี นะครับที่หลักร้อยครับ เอฟ ซี ครับไปจนถึงหลักพันนะครับ เอฟ ซี สำหรับนะครับ เอฟ ซี นะครับถ้ามีเพื่อนหรือญาติพี่น้องนะครับที่มีเหรียญนะครับเหรียญเก่าเงินเก่าเงินโบราณนะครับที่ต้องการอยากจะขายครับก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนให้กับญาติพี่น้องเรานะครับได้ดูได้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมช่องบรบือรักเหรียญนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในไลฟ์สดนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ